สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มีกอสิห่อข้าวต้ม ข้าวต้มมัดบ้านเฮานี่แหละเนาะ ส่วนผสมก็มีข้าวมาเฮามาไว้ เฮาก็มาเอาขึ้นใส่หัวนี่สะเด็ดน้ำ จะเอากะทิสดหรือกะทิขวดเพิ่นก็ได้กล่องก็ได้ เอาหัวกะทินั่นล่ะลงในนี้ เอาน้ำตาลใส่น้ำแล้วก็เกลือเฮาเนาะ น้อยหนึ่งอย่าใส่หลายใส่พอนัวผู้มักผู้บ่มักก็บ่เป็นหยัง โอ้เดี๋ยวสิมัดให้เบิ่ง ข้าวต้มโบราณเฮา เอาของห้องเพิ่นมายามห่องานศพเพิ่นบ่ให้ห้องได้ไปตอง เพิ่นว่ามันบ่ดีมันก็ล่ำ ห่องานแต่งงานในงานมงคลต่างๆให้สอนได้ คันห่องานศพเพิ่นบ่ให้สอนตองนี่สอนแปลว่าเอาใส่กันแนวนี่ มันสิตายสอนเพิ่นว่าคันงานศพ เฮาก็ซื้อนำเพิ่นนำ แซ่บ มีในถั่วดำในถั่วหยังใส่ก็แซ่บคือกัน ข้าวต้มโคมเพิ่นมาเนี่ย โอ้ยจุ่มตอกให้แน่ ก่อนเด้อ อะ จุ่มน้ำแล้วก็ซีดตรงนี้เด้อ
จุ่มโดนอยู่บ่
บ่ขึ้นโลดสลัดออก
ให้มันอ่อน
หัวน้ำกะทิหย่อยนะ
พอข้าวต้มบ่เนาะ
โอ้ยเหลืออีกหวีหนึ่ง
เชโลกินกล้วยปะ กล้วยอ้วนอีกจังน้อยแม่ปิ้งให้แม่เผากล้วยให้ เออแล้วแม่ก็นั่งดังพื้นอยู่
ทานใส่ตึงพญาตินมาก่อนจะให้เราใส่
ไปแล้ว
แล้วต้มสิ น้ำย่อยหัวใจน้ำกะทิไหลเฮาต้องเฮ็ด กีบเดียวบัดนี้ ห่อข้าวต้ม หลานเพิ่นเอา กล้วยมาฝาก โจ้ เพิ่นมาอยากกินข้าวต้มห่อข้าวต้มมัด ก็เลยสิห่อไปฝากเพิ่นสิไปยามหลานมื้ออื่น อยู่บ้านหัวเสือหนองเรือพุ่นน่ะฝากอุบลพุ่น ห่อตักบาตรนำ ห่อเป็นอยู่บ่พี่น้อง หรือห่องามก็มีขอจังเนาะ งามบ่งามก็สร้างเถาะเฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้นี่ล่ะ
แซ่บคือเก่า
หอมกะทิ หอมกะทิสด
ไม่ใช่น้ำตาลบ้างหรือเปล่า
ใส่น้อยหนึ่ง ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่
เราใส่กะทิกับน้ำตาลเนาะเพิ่มรสชาติ
เกลือก็ใส่นะ
เพิ่มรสชาติและความมัน
มันสุกงามหัดกลองขึ้น
เราวิ่งขึ้นไปให้มัน
ห้วยมันจักหน่อยก็มาดอก
ผู้ใดไปถอนมันให้ ผู้ใดไปกู้มันให้
มันอันนั้นตัว มันเพิ่นขวดไว้เพิ่นสิเอามาฟันไปขาย เพิ่นไปขวดเองเพิ่น โอ้ยฟังตัดบ่เข้า นี่ งามบ่งามก็พอให้ลูกให้หลานกินได้อยู่ดอก เขาวัดเขาว่าหลุมอยู่ดอกซ้ำนี่ บ่หลุมจะได้คงพามันเข้าไป พาข้าวต้มไปหาวัดไปหา บาตรตัว เอ้ยในหญ้าเขาใหม่ได้นี่
ข้าวต้มข้าวไหม้
หอม
น้ำอะไร
หอมข้าวใหม่หอม กะทิสด ห่อเป็นไหม
ไม่ค่ะ
ทำดู
เป็นอยู่แต่ไม่สวย
มันก็จะสวยไปเองนั่นแหละ แต่พ่อแต่แม่มันว่าไผมีท้องมีท้องนี่คือหมายความว่าคนมีลูกอยู่ในท้องเมื่อเวลามีท้องกินอิ่มไผก็มีคู่คนอยู่ดอกท้องขึ้นมาแนวนะ
อืม มีทอง
มีท้องนี่คือมีครรภ์มีลูกเพิ่นบ่ให้ห่อข้าวต้มเพิ่นว่ามันมัดมันแน่นมันสิออกลูกยาก
อืม อืมหนีไปฮะ
คุมื้อนี่มันบ่ได้เกี่ยวดอก
หนีไปให้ถามมันกัน โอ้ยไม่มีหรอบ่
<coughs> คุมื้อนี่เขาเอามีดโลดอยากออกบ่อยากออกวันค้านเว้ยอยากออกวันพุธว่าซั่นมื้อใดวันดีเขาก็เอาโลด แต่ว่าคนมันบ่ฟังความปานใดน่ะคุมื้อนี้
มาฟังความคน
มันเลือกเกิดมื้อได้เลือกมื้อเกิดได้ มื้อนี้วันศีลบ่เกิดดอกมันก็เลือกเอา จังว่ามันเป็นไปแท้จริงมันสิเกิดมื้อนั้นมื้อนี้แต่ว่า
เกิดวันศีลก็ได้
เลือกมื้อเกิดได้นะพ่อแม่เลือกให้ลูก
อืม
ก็เพื่อว่าอยากให้ลูกเป็นสิริมงคลนี่ล่ะ จะอยากห่อซั่นบ่
ก็เบิ่งยายกอเป็นตัวอย่าง อันนี้บ่ได้มัดใส่กันบ่เฮ็ดห่อเดียว
บ่ มันจะงามมันจะสุกไว
หิวกล้วย
หิวกล้วยแล้วบัดนี้
สิได้มากินเอ้า
หิวก็กินบัดนี้
กล้วย
กล้วยนี่ล่ะเนี่ย
กล้วยปิ้ง
หั่นซื่อๆกล้วยปิ้งบ่ทันได้ปิ้งแล้ว
กล้วย เอา กล้วยมาปิ้ง
กำลังปิ้งอยู่พูนอยู่เตาพูน
เอากล้วยมาปิ้ง
เอาหน่วยใหญ่ให้เขา เอาหน่วยใหญ่ให้เขา
เอากล้วยมาปิ้ง
เอาไปน้อยอ้วนไปกินให้มันเบิดเด้ทีมเด้
อ่า
ครับแม่จ๋าแม่หยา
อุ้ย ใหญ่ตัวกล้วยมันสมบูรณ์คือหญ้าก่อนี่
แม่หยาแบบน้ำเบา
แฟนคลับก็อุดมสมบูรณ์คือกล้วยนี่เด้อ ฮักแพงแม่ใหญ่กอ อื้อ น้ำกะทิก็จะมันหลาย
คันข่อยห่อข่อยบ่ได้ห่องามคือยายก่อดอก
โอ้ยจะงามบ่งามแหล้ว
<laughs> คันข่อยห่อข่อยก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโลดแล้ว3 บาท4บาทข่อยก็ได้โลด
แต่ ว่ายามกินก็หาแต่
หาแต่ห่องามๆติบัดว่ามันบ่แซ่บบ่
กีบงามๆ
คนกำลัง
พอบ่นี่ซ้ำ
อุตส่าห์ทำดาว
เอ้ยมันสิย่อยเบิ่ง
พอบ่ซ้ำ
พ่อกับพ่อมันสิเหี่ยทางนี้
เฮลโล
ใส่กล้วยเข้าไปอีกมันก็ใหญ่
โอ้ ไปตองบ่อันนั้นปานใด
มันก็บ่ได้ห่องามดอก
บ่งามก็กินคือเก่าน่ะเราก็หัดเอา
มันสูงกว่าเซโร่ไหมอะดูสิ
ยามอารมณ์ดี
พ่อมันสูงกว่าเซโร่ไหมดูสิ มันสูงกว่าเซโร่ไหมดูสิพ่อ ไม่สูงนะ
มันก็คล้ายๆข้าวหลามน่ะ เราก็เฮ็ดเป็นข้าวหลามก็ได้คันอยากเฮ็ด
บ่ถ้วยมาห่อมัน
มันใส่กะทิมันก็เลยมีน้ำจ้า
แม่ แม่แม่ มันสูงกว่าเซโร่ไหม
สูงกว่าเชโลนิดหน่อย
หอม มันสิใส่เอาผ้ามาให้เช็ดก็สิบ่เป็นเรื่อง มันย่อย
เชโลเอาผ้ามานะครับอยู่โต๊ะลูกผ้าเช็ด
เอ้ย กูสั่งคนเด้พุ่น <laughs> น้ำเขามันบ่แซ่บเพิ่นว่าคันเราห่อบ่แน่น
น้ำเข้าหรือน้ำออก
น้ำเขาในข้าวต้มน่ะมันสิบ่แซ่บมันสิบ่แน่นบ่แก่น เพิ่นบ่ให้มันสอดมันรั่วออกจักดี
แม่บ่เห็นมีผ่าเลย
ผ้าเช็ด
ผ้าเศษลูกผ้าสีดำ ค่อยห่อไม่งามนะ ถ้าค่อยห่อไม่ได้งามขนาดนี้หรอก <laughs> ข้อยสิห่อแบบปึ๊บพับพับพับเอาคือห่อหมกโลด เอาซื่อๆโลด
ข้อยใส่กล้วยอยู่บ่ว่าหั้นเนาะ โอ้คือรู้แท้วะ
แม่เกาะเลาห่อประจำเด้
โอ้ย <laughs> คือสั่งดี
ขอกล้วยอีกเนี่ย
เป็นตาบ่ได้ผัวเด้บัดนี้
ขอมาหยังกินอยู่มันเบิดซะก่อนบ่ได้ก็กลับคืนบ่ได้แล้วมันได้แล้วล่ะ
กลัวกล้วยอีกเนี่ยแม่
เออ ก็บ่ได้หมายความว่าเอาผัวบ่ได้ดอก เพราะว่าคนบนโลกนี้ก็บ่เป็นหลายคนอยู่
แม่ขอกล้วยอีกแม่
เอาไป เอา
กินเบิดได้อยู่มื้อนั้นเด้อ
เราอาจสิบ่ได้เก่งเรื่องข้าวต้มแต่เราเก่งเรื่องอื่นนะ
กินคนละอย่าง
คนเรามันเก่งคนละอย่าง
เอา ไปหาต้มน้ำไปหยังจักหน่อยข้าง ฟดบัวๆขึ้นน่ะ
เห็นบ่ <laughs> เห็นว่ามันผู้ร้ายก็ได้ มันก็กินได้อยู่เด้อ เนี่ย <laughs> ขาด
คือสั่งกะหากซับเอามาเทลงใหม่
เอาไป ขาดเลย ว่าขอเซาห่อกันเด้อ
เบิ่งนี่ครับ
ข้อยบ่แม่นผู้ชำนาญการคือยายเกาะ
เจ้าชำนาญแนวอื่น
ข้อยชำนาญเรื่องตำบักหุ่งเด้อ
ข้อยก็บ่ชำนาญปานใดดอกข้อยก็พอไปพอมานี่ล่ะ พามันเข้าวัดหลุมอยู่ดอกข้าวต้ม <laughs>
แม่ แม่ แม่
จ้า
เดี๋ยวมาเอากล้วยได้
เขาตัดแล้ว
เอาหยัง ตัดหยัง
เนี่ย
เออ ตัดกล้วยนั่นละ
เนี่ย
จ้า
มันเบิดแล้วกล้วย
ปอกดิล่ะ
ฮะ
ปอกดิล่ะ บักลากระปอกกล้วยจิล่ะ
ที่ กระทิมมือ
บ่ถิ่มได้ กล้วยหน่วยละ5 บาทพุ่นแหละมันหน่วยใหญ่
โอ้โอ้
อย่าถีบแม่ลูก แพงเด้อกล้วย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้พญายทินพญายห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 ิน
อืม
โอโอนะโน สันตวาวติ
โอ้ยไปบางหันบัวมาพากันไปเอาสายบัว จักเพิ่นไปหยัง
จ้ะ
มันเป็นตาสั่งเว้ย
ลืมบ่
ตอนลงไปถ่ายเกี่ยวเขานั่นล่ะ ไปหาเอาเขามา โอ้ยปอกกล้วยก็บ่เป็น
มีแต่แม่ปอกให้กิน
คุณแม่เพิ่นห่อข้าวต้ม
เป็นข้าวต้มมัด ไอ้บ่ชำนาญการเรื่องข้าวต้มมัด
ผู้เนียใส่เพิ่นเบิดล่ะ โอ้ยกล้วยก็ได้
เว้าซื่อๆซะ มันบ่ได้เฮ็ดซุมื้อ ปีหนึ่งมันก็บ่เฮ็ดกิน
มันก็ซื้อเอาบ่
ซื้อก็บ่กิน
บ่
ถ้ากินแต่นำคนห่อยามงานบุญ ยามคนเอาให้กับมีบุญได้จั่งกินข้าวต้มเอาซื่อเด้อ เฮ็ดกินก็บ่เฮ็ด จักเป็นจั่งใด
มัน
มัน
ขี่รถลงมันดีกว่า รถมอเตอร์ไซค์ลง
อย่าด่าข้อยเด้อ ข้อยบ่เก่งแต่เรื่องนี้ล่ะ
ด่าก็เก่งบ่อยู่บ่ ด่าก็เก่งอยู่บ่ว่าบ่เก่งเรื่องนี้ <laughs> เป็นบางเทื่อบ่
เป็นบางเทื่อยามโมโห และสูนให้ผัว
อารมณ์ก็ยังคือเก่า แต่ว่าแต่ไปผ่าไส้ติ่งมันอีก ข่อยจะเป็นหยัง
บ่คือเก่าแล้ว มันถึก
ข่อย
มันตายฟื้นเนาะ
เป็นหยังตัวบ่จักเลย
ความสูนความ
อารมณ์บ่
อันนั้นมันก็มีเด้ คนผ่าตัด
มันมีจะบ่คือ
เว้าบ่รู้เรื่องก็พร้อมกัน
ตั้งเป็น
นี่ เห็นบ่นี่ ฝีมือข่อยห่อได้แล้วห่อหนึ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าห่อดูๆ มันสิงามอยู่ดอก คิดว่า นั่น เทียบเท่ายากกว่า <laughs> ไปปิ้งกล้วยให้เด็กชายเหียนก่อน เพิ่นแซ่บปิ้งกล้วยแล้วหั่น หอมคือกันข้าวหลามเนี่ย
เดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวหลามอยู่
หวาน หวานหอม อร่อย ข้าวไหม้ ข้าวไหม้
ข้าวใหม่ปลามัน ปลามันก็มันดีเด้ ยามข้าวใหม่
ติดบ่เคยทาน
ถ่านก็อยู่หั่นเด้ เอาใส่ซะแหม
ก็กินแล้วย่านมันเบิดลงในสายบัว ก็เลยบอกมา
ก็ซะ
ย่านมันเบิด
หลายก็ว่า ย่านมันยังหนาว ลงซ้ำนั้นก็หนาวแล้วตัว
ว่ามันเศร้าอยู่วะ
โอ้ คือนุ่งเสื้อปันเฮ้ย นั่นแท้หือ โอ้ย มันคือบักเหี่ยวแท้ คืออะไร คือบักเหี่ยวโพธิ์สีนี่ ไปเถิน ไปเอาอันนั้นทอน เอาข้าว สีละละถินเอ้ย คันเว้าแล้วว่าอยากเฮ็ดข้าวหลาม เนี่ยตรวจเล่นมีตัดก็ว่าจะว่ามันบ่เข้า
อยากได้สอน
อย่ามันก็ยากให้เฮานี่แหละ
ฮัลโหลบ่มีคอบอกแม่คือหิน
โอ้ยหอมกะทิ
แมวคอบอก
ไผสุมหยัง ทางอื่นเนาะ ไผสามารถสุมขยะบ่จัก เจริญพร
เจริญพร พร้อมซองผ้าป่า
โอ้ย ตีนไม่เหยียเกาะทำไม ไม่ดูดีเลย โอ้
มายามใดเนาะหลวงพ่อนี่เป็นที่คำ ฟังความฟังขึ้น
มันไปไสล่ะบอกน้อยๆมันบ่
เฮลโลไปใส่
นี่เด้
นั่นไปนะบ่
เจริญพรมาส่งซองผ้าป่า
ขอความร่วมมือจากช่องฮักอีสานให้โปรโมทให้หน่อย
เออ ไม่เอา เขาจะเบื่อช่องเรา
ก็อยากให้ท่านโยม ออกซองช่วยกฐิน ปิดไปอยู่เพราะว่าเขาใส่แล้ว ไว้นี่จะเอาย้ำหนึ่งบัดนี้
เอาบัดนี้เฮาเอาใบตองมาโปกหลังจากเฮาใส่น้ำแล้วบัดนี้ความเชื่อโบราณเพิ่นว่า
ได้
เอาเปลือกกล้วยใส่น้ำมันจั่งหวานว่าซั่น
ข้างในอันนี้เพิ่นใส่น้ำแล้วติว่าทินนะ
ใส่น้ำแล้ว
ได้เปิดใบตองให้เบิ่งนะคะ
นี่นี่
อ๋อใส่น้ำนำนี่ก็ที่มาของคำว่าข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม
ต้มเอา
แม่น
บ่นึ่ง สูตรนึ่งก็มีคือกันได้คือกัน
สูตรนึ่งเขาเอิ้นข้าวต้มผัด
อ๋อ
อันนี้ข้าวต้ม
จ้ะ
บ่ได้มันผัด
หลังจากกู้ข้าวเรียบร้อยค่ะพ่อใหญ่ถิ่นก็มาเฮ็ดข้าวต้มมัดซอยแม่ใหญ่เกาะเนาะ แม่เกาะพ่อถิ่น
หลังจากนั้นครับ ปิด
ปิดฝาคือ
เพิ่นเดือดขึ้นอยู่นี่จัก ประมาณพู้นแหล้ว2 ชั่วโมงชั่วโมง2 ชั่วโมงพู้นแหล้วจั่งสิสุกข้าวเป็นข้าวใหม่สุกไวอยู่ดอก
เอาทานไปได้หลาย
2 ชั่วโมงพู้นบ่
ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ
ปานนั้นเลยแม่นบ่
จับหัว
ข้าวใหม่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ
แม่น้อยจะกิน
บ่
ก็แล้วแต่ไฟเราคือกันนั่นล่ะ
ข้าวโพด
คันเราเฮ็ดไฟคันไฟมันดีไฟมันแรงมันก็สุกไวประมาณ30 นาที
อืม จ้ะ
ก็สุกลางเทื่อพอข้าวใหม่เพิ่นอ่อนอยู่ ยังอ่อนๆอยู่
หอมหอมกะทิ
ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงถึง2 ชั่วโมง แล้วแต่การควบคุมไฟ
เรื่องการควบคุมไฟ ทานกล้าบ่กล้า
อ้าวอีกจักชั่วโมงหนึ่งเราค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ
อืม
โอ้ยหอมเขามาก
ไป